หากจะพูดถึงซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็คงจะต้องนึกถึงซูเปอร์ฮีโร่ฝั่งมาเวลกับซูเปอร์ฮีโร่ฝั่ง ดี ซี ไม่ว่าจะเป็นสไปเดอร์แมน กัปตันอเมริกา ไอรอนแมน แบทแมน ซูเปอร์แมน และอีกมากมายนับร้อยตัว แต่ถ้านึกถึงฮีโร่ในวงการมวยปล้ำแล้วแล้วก็ ก็จะต้องนึกถึงเขาคนนี้ The Hurricane ฮีโร่พลังเขียวที่หลายคนรู้จักกันนั่นเอง เรื่องราวมวยปล้ำวันนี้เราจะมาเล่าถึงซูเปอร์ฮีโร่สายเขียวคนนี้ แต่เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่จะมาเล่าแค่เขาคนเดียวเท่านั้น แต่จะมีฮีโร่อีกคนหนึ่งที่เข้ามาพัวพันในเรื่องราวของ The Hurricane ด้วย เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้สถานีมวยปล้ำจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสาม นักมวยปล้ำซูเปอร์ฮีโร่เฮอริเคนได้ผ่านประสบการณ์มามากมายใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เขาได้มาแล้วทั้งแชมป์แท็กทีมกับเคน เขาเคยได้แชมป์ครูเซอร์เวท เคยเป็นแชมป์ฮาร์ดคอร์ และยังเคยเป็นแชมป์ยุโรปอีกด้วย นับว่าเฮอริเคนถือแชมป์มาแล้วมากมาย ซึ่งชื่อเสียงของเขาก็ค่อนข้างจะมีอยู่บ้าง แต่เขาก็ยังเป็นแค่นักมวยปล้ำทั่วๆไป คอยเป็นกระสอบทรายให้คนอื่นๆกระทืบเล่นเท่านั้น ทำให้เฮอริเคนเริ่มหาวิธีไต่เต้าตัวเอง เพื่อที่จะผลักดันไม่ให้เขาโดนรังแกอีกต่อไป วันหนึ่งเขาได้มาพบกับนักมวยปล้ำคนหนึ่งเข้า ชายคนนั้นมีชื่อว่าโรซี่ นักมวยปล้ำคนนี้เป็นอดีตคู่แท็กทีมสุดน่ากลัวอย่าง Three Minute Warning ช่วงนั้นโรซี่ได้แยกทางกับจามาลคู่หูของเขา ทำให้เขาต้องโดดเดี่ยวไปพักใหญ่ เฮอริเคนเมื่อได้เห็นโรซี่ เขาก็ได้เห็นความสามารถที่แฝงในตัวของนักมวยปล้ำคนนี้ เฮอริเคนจึงได้ทาบทามให้มาอยู่กับตน โดยเฮอริเคนนั้นได้บอกว่าเขาได้เห็นพลังที่หลับไหลอยู่ในตัวของโรซี่ โรซี่นั้นมีความสามารถที่จะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ช่วยกอบกู้โลกได้ นายเองก็เป็นฮีโร่ได้นะ โรซี่ไม่ได้ฟังก็ยอมตอบรับคำชวนของเฮอริเคน ซึ่งตอนนั้นโรซี่เองก็ยังไม่มีที่ไปด้วย ก็เลยยอมรับคำชวนนี้ โดยเฮอริเคนนั้นตั้งชื่อให้โรซี่ในฐานะฮีโร่ว่า Superhero in Training ซึ่งแปลความหมายได้ว่าซูเปอร์ฮีโร่ฝึกงานนั่นเอง โดยถ้าเอาคำว่า Superhero in Training มาย่อคำจะได้คำว่า shit ซึ่งเป็นคำหยาบเป็นคำด่าในภาษาอังกฤษนั่นเอง โดยสองคนนี้ก็จะเป็นเหมือนคู่หูฮีโร่ อารมณ์จะเหมือนแบ็กแมนกับโรบินที่จะต้องทำงานร่วมกัน แต่แค่ชื่อที่ตั้งก็ดูไม่เป็นมงคลเลย และยังได้มาเห็นสภาพของทั้งสองคน ซึ่งมองดูแล้วจะเอาอะไรไปสู้กับคนอื่นได้ แต่ทว่าโรซี่ในฐานะเด็กฝึกงาน เขาก็พยายามเต็มที่ เพื่อจะได้เป็นฮีโร่แบบเต็มตัวเหมือนอย่างเฮอริเคน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนแก่ข้ามถนน หรือจะไปเปลี่ยนชุดในตู้โทรศัพท์ เขาก็พยายามเต็มที่ แต่ดูเหมือนว่าจะไปไม่รอด แต่ทว่าในศึก Backlash ปี สองพันห้า ก็เกิดเหตุการณ์สุดอึ้งขึ้น ในวันนั้นมีการปล้ำแท็กทีม Turmoil เพื่อหาแชมป์แท็กทีม ทีมที่เป็นรองอย่างเฮอริเคนและโรซี่ ได้ฟันฝ่าเข้ามาถึงรอบชิง ซึ่งได้เจอกับลารีซิสแตน แมตช์นั้นทั้งสองซูเปอร์ฮีโร่ปล่อยของอย่างเต็มที่ และโรซี่ก็ไม่อยากให้เป็นตัวถ่วงของเฮอริเคน โรซี่ในฐานะฮีโร่ฝึกงานคนนี้ก็พยายามช่วยเฮอริเคนเต็มที่ สองนักมวยปล้ำอย่างลารีซิสแตนกำลังรุมเล่นงานโรซี่ แต่เจอโรซี่ระเบิดพลังออกมาและก็ต้านเอาไว้ได้ จากนั้นโรซี่จึงร่วมมือกับฮีโร่รุ่นพี่ของเขา โดยเขานั้นเป็นฐานให้เฮอริเคนปีนขึ้นไปกระโดดทับใส่ เสร็จแล้วเฮอริเคนก็รีบจับกดทันที กรรมการได้ตบพื้นนับสามไป จบแมตช์ทีมเฮอริเคนและโรซี่ Super Hero in Training สามารถคว้าแชมป์แท็กทีมได้สำเร็จเป็นครั้งแรก ไม่มีใครคาดคิดว่าแก๊งซูเปอร์ฮีโร่สองคนนี้จะมาไกลได้ถึงการเป็นแชมป์โลกแท็กทีมได้ ดูเหมือนว่าเส้นทางของพวกเขากำลังจะไปได้สวย จากนั้นไม่นานพวกเขาก็ยังได้สาวสวยอย่างสเตซี่คิปเลอร์มาร่วมขบวนการอีกด้วย โดยชื่อในวงการฮีโร่ของสเตซี่นั้นมีชื่อว่าซูเปอร์สเตซี่ เฮอริเคนและโรซี่สามารถป้องกันแชมป์โลกแท็กทีมของเขาได้อย่างต่อเนื่อง และก็ถือแชมป์เส้นนี้ได้ยาวนานอยู่หลายเดือน จนกระทั่งเรื่องร้ายๆก็กำลังจะเข้ามาเยือนพวกฮีโร่ทั้งสาม ในเดือนสิงหาคมซูเปอร์สเตซี่มีเหตุให้ต้องแยกจากทีม เพราะเธอนั้นได้ถูกย้ายไปที่ SmackDown เรื่องราวร้ายๆนี้ยังไม่จบ เพราะอีกหนึ่งเดือนต่อมาในวันที่ ห้า กันยายน สองซูเปอร์ฮีโร่ก็ถึงคราวซวย เพราะพวกเขาต้องมาพ่ายแพ้กับสองนักปล้ำหน้าใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์เข้ามาแลนซ์เคดและเทเวอร์โมด็อก ความอับอายที่พ่ายแพ้นักมวยปล้ำหน้าใหม่ทำให้พวกเขานั้นอยากล้างตาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกฮีโร่จะเดิมพันชิงแชมป์แท็กทีมเข้าไปอีกด้วย ซึ่งขอท้าเจอกันในศึก Unforgiven ปี สองพันห้า แน่นอนว่าคนที่ดวงตกทำอะไรมันก็ไม่ขึ้น ซึ่งในวันนั้นมันก็เป็นความพ่ายแพ้ของสองฮีโร่ พวกเขาพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย และต้องเสียแชมป์ให้กับสองนักปล้ำหน้าใหม่ สถานการณ์ของทีมเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ หลังจากที่แพ้เสียแชมป์ไป เฮอริเคนก็ได้แพ้อย่างต่อเนื่องในแมตช์ทั่วๆไป ทีมก็เริ่มไม่ลงรอยกันเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดเมื่อเฮอริเคนเข้าไปพบกับท่านประธานของสมาคมอย่างวิสแม็กแมน เฮอริเคนได้เข้ามาและได้โวยวายในเรื่องไร้สาระทำให้วิสนั้นรำคาญเฮอริเคนเป็นอย่างมาก เขาจึงได้สั่งให้เคิร์ตแองเกิลออกมาเล่นงาน ดังเคิร์ตแองเกิลนั้นก็โจมตีใส่เฮอริเคนอย่างหนัก เขาได้ลากเฮอริเคนขึ้นไปบนเวที เคิร์ตได้ทำการใช้ท่า Ankle Lock ล็อกขาเฮอริเคนแบบสุดแรง จนเหตุการณ์เริ่มไม่สู้ดี ทำให้กรรมการต้องเข้ามาช่วยห้ามเอาไว้ และเหตุการณ์นั้นเองก็สร้างความแค้นที่สะสมเรื่อยๆในใจของซูเปอร์ฮีโร่คนนี้ จนในที่สุดเฮอริเคนก็ทนไม่ไหวกับชีวิตแบบนี้ เขาจึงได้ทำลายหน้ากากของตัวเอง ถึงแม้ว่าในตอนนั้นทีมซูเปอร์ฮีโร่จะได้รับโอกาสชิงแชมป์แท็กทีมกับแลนซ์เคดและเทรเวอร์เมอร์ด็อกอีกครั้ง แต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะเฮอริเคนนั้นไม่ใช่เฮอริเคนคนเดิมอีกต่อไป เขาได้ถูกเปลี่ยนชื่อจากเฮอริเคนเปลี่ยนไปเป็นชื่อว่าเกเกอรี่เฮมส์ ซึ่งชื่อนี้ก็คือชื่อจริงๆของเขานั่นเอง หลังจากที่เขาเปลี่ยนชื่อ เขาก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ในแมตช์ชิงแชมป์แท็กทีมดังกล่าว เกเกอรี่เฮมส์ได้ปล่อยให้โรซี่ออกไปปล้ำคนเดียว โดยตัวเองได้แค่เฝ้ามองโรซี่โดนรุมกระทืบ ยืนดูคู่แท็กทีมของเขาพ่ายแพ้ไปอย่างต่อหน้าต่อตา แบบไม่สนใจอะไรเลย ซึ่งก็เป็นอันว่าเส้นทางของซูเปอร์ฮีโร่ฝึกหัดและซูเปอร์ฮีโร่สายเขียวก็ต้องมาถึงจุดจบ เมื่อเฮอริเคนหรือตอนนี้ในชื่อเกเกอรี่เฮมส์ได้ประกาศว่าเขาพอแล้วกับการเป็นตัวตลกที่ให้คนหัวเราะเยาะเย้ยอยู่ตลอด พอแล้วกับสิ่งที่ต้องช่วยเหลือคนอื่น พอแล้วกับสิ่งที่ต้องทนกับการที่ต้องคอยช่วยเหลือโรซี่ เขาพอแล้วกับทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้เขาเป็นเกเกอรี่เฮมส์แล้ว เป็นลุคใหม่ตามใจตัวเองโดยไม่ต้องสนใจใคร ไม่แคร์ใครอีกต่อไป และนี่จะเป็นการปรับบทบาทครั้งใหญ่จากฮีโร่ที่เคยมีผลงานมากมายในอดีต จนกระทั่งพลิกกลับมาเป็นนักมวยปล้ำ bad boy อย่างเกเกอรี่เฮมส์ จบเรื่องราวเฮอริเคนและโรซี่ที่มีมามากกว่า สอง ปีไปอย่างน่าเสียดาย นายเองก็เป็นฮีโร่ได้นะ เรื่องราวมวยปล้ำตอนหน้า สถานีมวยปล้ำจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีก กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่ไม่พลาดที่จะฟังเรื่องราวแบบนี้อีก และสามารถสนับสนุนเราด้วยการเป็นสมาชิกที่ช่องเพียงละ สามสิบห้า บาทเท่านั้น ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ